สบายดีพี่น้องสบายดียามเช้าพี่น้อง ตื่นเช้ามากก็ครึ้มคือเก่าท้องฟ้าก็ดิ ครึ้มเงาคือเก่าเนาะ สิไปเฮือนน้องอาเต้คือเก่าหั่นล่ะพี่น้องมื้อนี้วันพระคือสิบ่มีผู้ใดอยู่ในเฮือนก็ดิ มีแต่น้องเต้กับน้องโพนบ่จัง เพราะว่าเพิ่นคือสิลงใส่บาตรบ่แหละ ให้เฮือนก็ลงคือกันพี่น้องแต่ว่ามาแล้วพญาพามเพิ่นลงพญาพามยังบ่ทันมาพญาพามเมื่อคนเดียวมื้อนี้ โพน จะอยู่กับไผ อยู่ผู้เดียว สิว่าเบิ่งกระต่ายเนาะพี่น้องเอ้ย คือว่าคลิปกระต่ายด้ามากันหลายขนาดพี่น้อง <laughs> น้องอาเต้ก็สิเห่อแต่ทำอิฐหาแล้วพี่น้องเอ้ยพอมาอยู่ขึ้นแนวนี้ก็เธอหอดบ่จับ มาทำอิฐเพิ่นก็บายหน่อยๆนึงพี่น้องเอ้ยตามภาษาเด็กน้อยหั่นแหละ พ่อแม่ก็บ่ว่าแต่เท่าหามนะพี่น้องตีพร้อม
เขาได้
น้องโพดเฮ็ดหยังลูก
สวัสดีพี่น้อง
อืมโอ้ย บ่ว่าแต่ หามอย่างเดียวตีพร้อม เฮอแต่บาดทำอิฐนั่นแหละ พอต่อมาแล้วหมอก็เฮาบ่จับไม่ใช่ห้ามนางกระต่ายนะ
ในในเห็นเด้ ในขางทั้งที
เลี้ยงก็เลี้ยงดีเถอะเนาะแต่โกงครั้งก็มีได้อพุ่นน่ะผู้
หมากัด
ตะนางมากัดบ่
มันหมุนเข้าไปตอนเอามาตอนนั้นก็จนตายนะ
เออ เพิ่นย่านมากัดเบิ่งดูพี่น้องเอาขึ้นมาไว้เทิงเฮือนพี่
นี่ตะกี้คือคันแมนชื่อมาอีกที่เป็นฉี่ต้นมันตายจนหนึ่งมากัด
อืมซื้อมาก่อนนั่นอ่าโต
สอง ชื่อมาก่อนสอง
เอาไว้ กงน่ะมันเป็นกงน้อยได้พี่น้องอยากชี้แจงให้เบิ่งพี่น้องเอ้ย กงเพิ่นน่ะกับพวกกงเล็กอย่างดีแต่ม้าน่ะก็มันโหดเกินไปผู้ใดผู้กงน่ะ มันบ่เคยเห็นเนาะบ่เคยเห็นกระตงกระต่ายจักเถื่อมาน่ะ มามันน่ะกัดตี กัดกงเข้าไปตื่นยามมื้อเช้าเพราะว่า เพิ่นเอาขึ้นมาเสื่องไว้อยู่เทิงพี่น้องเอ้ยน้องเต้ก็บ่เห็นนั่นแหละเห่อแต่มือทวิตนั่นแหละน้องอาเต้ก็ดิ มือต่อมาก็บ่เห่ออีกแล้วห้องบ่จับ ด้านด้านนะ เพิ่นจะใช้บักอาเต้น้อยเนี่ยนอนอยู่ห้องผู้เดียวบ่ อุ้ย โผล่ขึ้นมายังนะครับไปอยู่บนเก่าลูก อยู่หันแล้วอยู่ในเฮือนขักแหน่เนาะ ปกติมันใหญ่เคี้ยวเราเป็นคนสะอาดนะชัดซาว่าสิ่งเราเบาขึ้นมาเฮือนเลยพี่น้องระยันมินกุยแล้วอะ มาขึ้นมาแล้วยังไหลตีออก กระต่ายนี่เราแพงแล้วเราขึ้นมาตึงเฮือน ใครเบิ่งน้องอาติพี่น้องเพิ่นนอน ปาดโถพี่น้อง มันนอนเป็นตาตีแท้เลย อันนี้ห้องนอนแม่เขียว ห้องนอนยายเขียวอันนี้ บ่แม่นห้องนอนแม่น้องเต้ได้พี่น้องห้องนอนแม่น้องเต้อยู่บนหนึ่ง น้องอาเต้มานอนนำแม่ยายเขียว บ่ได้นอนนำแม่นอนนำแม่ยายเขียวกูคืน โอ้ย คนจะสอด นี่เด้พี่น้องเอ้ยด่าง ด่างเป็นจุดนะ อัน เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาบอกพี่น้องว่าด่านเปิดนาน ให้แม่น้องอาเต้พาข้ามไปปัวเพิ่นรออยู่พี่น้องเอ้ยตอนนั้นรอโควิดวิดอยู่โควิดวิดเมื่อใดเพิ่นก็ไปเมื่อนั้นแหละเพิ่นย้านลูกเพิ่นบ่รอเพิ่นว่า แฮ่งอยากปัวให้เซาเพิ่นว่า ย้านลูกชายบ่รอเพิ่นว่า อุ้ยนี่นะกำลังเป็นหน่อยหนึ่งนะพี่น้องเห็นบ่พี่น้องจุดขาวนะแต่มันบ่ทันออกแจ้ง โอ้ยเป็นลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยนมกระเบิดเออโพนบ่ส่งมันให้ซ้ำ ข้างนี้ก็มีด่างหน่อยหนึ่งกำลังเริ่มเกิด เป็นคนอ้วน พยาธิก็มักจับเนาะพี่น้อง ผู้แหละขวบเพิ่นตื่นก็เก้าโมงสิบโมงพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยนอนดึกตื่นสาย เพิ่นนอน ออกไปก่อนอย่าเพิ่นตื่นพี่น้องเอ้ย รถน้องอาเต้ กลางเว้นนะเอาลงค้างกลางคืนนะขึ้นมานอนอยู่นี่นี่จ๊ะเอ๋ อีหนูน้อย อีหนูน้อยสองเขา อืม อุ้ยมันเป็นตาสั่งเอาหายเถอะเนาะอิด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  อิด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  ยังบ่ได้ตื่น อีหนูน้อย หนูน้อยเอ้ยอีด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  อีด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  อืม นางเอายังให้มันกินนาง
หัวอาหารกับผัก
หัวหารกับผักบงอืม กลางคืนเอาขึ้นมานอนอยู่พี่
แล้วเห็นก็ออกนอกมันเลย
อืมกลางเว้นก็ออกนอก
อืม
พอกลางคืนยันมามาลุมคบมัน
อืม มันก็ไปค้างคือเก่าเนาะไปค้างคือเก่าตายคือเก่าแล้ว
ตัวละสี่สิบพันพี่น้อง ร้อยกว่าบาทตัวหนึ่งนะ ตัวละร้อยกว่าบาท ซื้ออยู่ตลาดดงพี่น้องเขาจะเอามาขาย ซื้อมาเลี้ยง ตัวนี้เป็นตาแพงแห้งพี่น้องนี่ ไอ้ไอ้จุกจู อืมอืม ช่วยจังหน่อย อุ้ยนี่คือนอนนะคือมันเป็นตาสั่งเอาหายแท้นะบ่อุ้ยเลียล้างให้กันอีก อืม อยากจะยิกหูคุณเหลือเกินน้องกระต่ายน้อย เจ๊ยังกินนาง บ่นาง อันกระต่ายเนี่ยเตะอาเตะมันก็เล่นอยู่บ่กลางเว้นนะ
เผลอแต่มื้อแรกซื่อ
<laughs> กายน่ะเด้
ได้นะก็เล่นไปตามภาษาเล็กน้อยแล้วบ่ได้คอยสนใจนกกระต่ายครับ
โอ้ย เลยพี่น้องเอ้ย ก็ตามภาษาเด็กน้อยได้ของเล่นมาใหม่มันก็เล่นอยู่แต่พ่อแบบซี่มันก็บ่ได้จับได้บายดอกพี่น้องเอ้ย ของใหม่แพ้ก็สนใจดอกพี่น้องเพราะจังซี่ก็เลี้ยงธรรมดากะแม่เขียวพ่อใหญ่โหเลี้ยงแม่น้องอาเต้เลี้ยงพี่น้องเอ้ย อันมื้อนั้นน่ะได้มาใหม่ ตามเด็กน้อยซนนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ่ได้ว่าสิให้น้องอาเต้บีบน้องอาเต้คั้นจนว่าจนว่ามันตายดอกพี่น้อง
บ่ได้บ่ได้ขะมันเฮาบ่ได้สนใจซัก
เฮาบ่สนใจซ้ำ ก็เออแต่บัดทำอิฐนั่นแหละ
สนใจก็ญ้อนว่าเขาว่าสิเอากระต่ายมาก่อนแล้วก็แล่นมาใส่
เออคันมีผู้มาว่าว่าเอากระต่ายเมื่อก่อนแล้วก็แล่นมาแล้วก็เฮาบ่สนใจ โอ้ยก็ตามภาษาเด็กน้อยนั่นแหละ เจ้าสิกินข้าวบ่นี่
อืม
อุ้ยอาหารจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวอาเตะตื่นบ่ได้กิน
โอ้เดี๋ยวเตตื่นมาได้กินอาหารเพิ่นพี่น้อง อาหารพี่เลี้ยงคนสวยเฮา เนี่ยลงไปทุ่งนาพี่น้องมุมบ้านยายเขียว
พอแล้วบ่ได้ตา
ยังสิตกอีกตาหนึ่งนางเอ้ยไม่ยังเงิงยันบ่พอสิตกเจ็ดตา เจ็ดตาคือเจ็ดไหพี่น้องไหเป็นบล็อกเป็นบล็อกคือแนวแล้วนะ ยังสิตกอยู่ ขั้วแม่ยายเขียว สะอาดสะอาดดี
ไม่ไม่กินข้าวนะคะ
อืมอ่ะกินนั่ง คนสวยกินข้าว สิได้เมื่ออยู่บ่
หืม
สิได้เมื่ออยู่ดำหน้าน่ะ
เมื่อ
มือได้เมื่อนี่
มือลงดำนาเลยลง
มือลงดำนาเลยแล้วก็เมื่อโอ้สิได้เมื่อดำนาพี่น้องเอ้ยพี่เลี้ยงน้องอาเต้
ลงดำนามือแรกคือมือนั้น
อืมแล้วสิได้ลงมาน้องอาเต้อยู่บ่บัดนี้
อืมแล้วดำนาไปแล้ว
แล้วดำนามาใหม่
อืม
อืมสิมาดำนาเสือพ่อเสือแม่ซะก่อน หาพี่น้องมานี่ก็สมมาพระควรพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนสบายดีพี่น้องโอ้โหกระเทียมแม่เขียว ไปแล้วเด้อพี่น้องสบายดี